สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ คลิปนี้เรามาแนะนำให้รู้จักกับระบบ Master Class กันดีกว่านะครับ Master Class เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณถึงเลเวลเจ็ดสิบแล้วนั่นเองนะครับ โดยที่ไอคอนตรงนี้มันจะเริ่มส่องแสงขึ้นมาเชิญชวนว่าคุณสามารถเปลี่ยน Master Class ได้แล้วนะ ก็คือกดที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้เพื่อดูรายละเอียด skill นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อพอ พอเราเปิดไปที่รายละเอียด skill นะครับ เราจะพบว่าเงื่อนไขที่การเปิด Master Class ก็คือ หนึ่ง Level เจ็ดสิบ สอง ก็คือ Master แล้วอย่างน้อยหนึ่งคลาสนะครับ การ Master Class หมายถึงการที่เราอัพ Talent ไปจนกระทั่งถึง rank หก และอัพ พวก Talent สำคัญสำคัญไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลาสนะครับ ตรงนี้จะเขียนไว้ว่า Master แล้วนั่นเอง หากยังไม่ Master ครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ จะมีหลอดความคืบหน้าแจ้งอยู่ด้านล่างตรงนี้ ก็คือเหมือนเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเรายังคงต้องอัพ skill เพิ่มใน คลาสนั้นๆนะครับ เพื่อให้เป็น Master ก่อน ตรงนี้เราไม่จำเป็นว่าจะต้อง Master ทุกสายอาชีพคลาสพัฒนาก็ได้นะครับ ขอแค่ Master คลาสใดคลาสหนึ่งที่เราเล่น ก็สามารถเลือกเล่น Master Class ได้ทันที พอถึงเลเวลเจ็ดสิบ และ Master หนึ่งสายอาชีพแล้ว ก็จะเป็นการเปิดระบบ Master Class ทันทีครับผม เมื่อคุณเปลี่ยนเป็น Master Class นะครับ ไอคอนคลาสจะเป็นสีประจำคลาสแบบนั้นเลย ก็คือถ้าเป็นนักดาบเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ mage สีม่วง ธนูสีเขียว ไม่ต้องบอกว่าสีฟ้านะฮะ เอ่อ cleric สีเขียวนะครับ แล้วก็ scout จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะฮะ แต่สิ่งที่ตามมาด้วยก็คือ อ้าว skill เราหายไปไหนหมดวะ นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการตั้งค่า skill นะครับ กลับไปที่หน้าเมื่อกี้กันใหม่ นี่นะฮะ นี่คือหน้าตาเหมือนประหนึ่งว่าผมเพิ่งเปลี่ยน Master Class มาสดๆเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเซต skill นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้กดที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะทำการเลือกได้ว่าเราจะติดตั้ง skill ไหนลงในช่องไหนบ้าง ประหนึ่งว่าเหมือนเป็นเราจัดเซต skill ทั้ง ห้า ช่องด้วยตัวเองนะครับ โดย skill ช่องที่หนึ่งของเรานั้นสามารถต่อ combo ได้สูงสุด สาม ท่านะครับ และ skill สองเนี่ยสามารถต่อ combo ได้สูงสุด สอง ท่า เราสามารถเลือก skill หลบหลีกของเราได้นะครับ ว่าจะเป็นพุ่งหลบ ถอยหลังหลบ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นคลาสที่มีโล่อย่างนักดาบหรือพระ ก็สามารถเลือก skill ยกโล่ป้องกันได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อย่างเช่นผมเลือกพุ่งหลบนะครับ แบบนี้เป็นต้น ที่เหลือก็คืออยู่ในช่วงการติดตั้ง skill นั่นเอง สมมุติว่า เอ่อช่องที่หนึ่งนะครับ เราสามารถเลือก skill ที่เราเรียนมานะครับได้ อย่างเช่น ผมหยิบท่า Dagger Slash ก็ได้ ผมหยิบ Dag Nitro ของ Rogue ก็ได้ เอามาจับมายำรวมกันก็ได้เหมือนกัน หรือผมจะปามีดแล้วต่อด้วย combo ด้วยคาถาเขี้ยววายุของชิโนบิก็ได้อ่ะแล้วปิดท้ายด้วยคาถาดินระเบิดของชิโนบิก็ได้เหมือนกันอ่ะ skill สองเป็นอะไรดี เป็นแทงหัวใจไหมแล้วก็ปิดท้ายด้วย Mangle skill สามเป็นอ่า Instant Accel skill สี่ Backstab skill ห้าแยกล่างอะไรแบบนี้คือ Master Class เนี่ยเหมือนเป็นการที่เราผสม skill ของทุกคลาสที่เราเคยพัฒนาไปแล้ว ให้เอามารวมอยู่ใน Master Class เราสามารถเลือกหยิบของดีๆ ที่ชอบมาประกอบกันขึ้นมาเป็นชุด skill ของเราเองได้นะครับ แต่ทั้งนี้มันไม่ใช่หมายความว่าเราจะหยิบ skill ไหนมาลงช่องไหนก็ได้นะครับ แต่ละช่องจะมีจำกัดเงื่อนไขอยู่ ก็คืออารมณ์ประมาณนี้ครับ skill ช่อง หนึ่ง และช่อง สอง เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะหยิบได้แค่พวกประมาณ skill หนึ่ง skill สอง ของคลาสเดิมๆนั่นแหละครับ skill สาม skill สี่ ก็มักจะหยิบได้แค่ประมาณ skill สาม skill สี่ skill ห้า ของคลาสเดิมๆ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ยมักจะเป็น skill ที่ทรงพลังที่สุดของคลาสนั้นๆ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ build อย่างเช่นของ Scout นะครับ skill ที่จะลงช่องที่ ห้า ได้นั้นมีแค่ สองท่าหลักๆ เลยก็คือแยกร่างแล้วก็ระเบิดควันนะครับหนึ่งเลยก็คือเป็นแยกร่างเนี่ยเป็นท่าที่เอาตัวรอดดีที่สุดของ Scout ส่วนแยกร่างเนี่ยเป็นหนึ่งในท่าที่ทำ damage ดีที่สุดของ Scout อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนช่องด้านขวาทั้ง ห้า ช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องที่เราเลือกใส่ passive นะครับ ความที่ว่า Master Scout ไม่มี passive เฉพาะตัวนะครับ อีกทั้งเราไม่สามารถหยิบผล passive ข้างบนไปทำงานได้ทุกอันนะครับ ผล passive ด้านบนตรงนี้นะครับ จะไม่ทำงานถูกไหมเพราะว่า passive พวกนี้ส่วนใหญ่จะทำงานเฉพาะสายอาชีพนั้นๆ แต่ตรงนี้นะครับเราสามารถเช็คได้ว่า passive ไหนทำงานหรือไม่ทำงาน เอาเมาส์จิ้มดูก่อนนะครับ แล้วเลื่อนดูด้านขวาตรงนี้ว่า passive นี้ทำงานกับคลาสไหนบ้าง ถ้ามันมีสัญลักษณ์ Master Class แบบนี้แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องหยิบไปใส่ passive นั้นทำงานตลอดเวลานะฮะ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ครับ แบบนี้ถ้ามันขึ้นข้อความแบบนี้แปลว่า passive นี้ต้องการช่องหนึ่งในห้าช่องนั้นเพื่อถึงจะทำงานได้นะครับ ดังนั้นพอเราจัดประเภท passive ได้แบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวิ่งแบบนินจาชิโนบิเนี่ยต้องการหนึ่งช่องในการใส่นะครับ ไม่สามารถเอาไปวิ่งแบบนินจาได้แบบแม้ว่าจะเป็น Master Scout นะ แต่ในขณะเดียวกัน passive เพิ่ม mana เมื่อโจมตีเนี่ยทำงานแม้ว่าจะเป็น Master Class แล้วแบบนี้คือเราไม่จำเป็นต้องหยิบไปใส่ในช่อง มันก็จะทำงานนะครับ ดังนั้นพอนอกจากเราเลือก skill ที่จะใช้งานแล้วเนี่ย เราจะต้องเลือก passive ที่จะทำงานด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ย อันดับแรกๆที่เราควรเริ่มหยิบเลยคือ เราควรเริ่มหยิบ passive ของคลาสก่อนนะครับ อย่างเช่น เรารู้ว่าถ้าเราเล่น Scout เนี่ย Assassin Passive Assassin ให้ Critical ฟรีๆตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเราก็หยิบ Passive Assassin ก่อน ตามด้วยเอ่อเรามีท่า Assassin ถึง สาม ท่าถูกไหมครับ พุ่งปาดแทงหัวใจ แล้วก็ โอ้แค่สองท่าเองฮะ ไม่สามารถหยิบท่า Assassin บางท่าได้นะครับ อ่ะ อย่างอันนี้นะครับ เวลาที่เราตีปกติครับ พุ่งปาดกับแทงหัวใจทั้งคู่อ่าลด cooldown ลงนะ ก็ไหนๆก็หยิบมาทั้งสองท่าก็ใส่ไปเลย หรืออย่างอันนี้นะครับ ตีมอนตายได้วิ่งไวหยิบเอามาใส่นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ พอหยิบครบครบครบก็กดบันทึกนะฮะ ออกมาเนี่ย เราจะพบว่าช่อง skill เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นตามที่เราเซตเอาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านการตีปกติเนี่ย อันนี้เราเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องใช้แบบนั้นไปไปนะฮะ ตีปกติก็คือจะใช้ของ Basic Class เป็นหลักนะครับ ก็คือ ถ้าอย่างของ Basic Scout เนี่ยก็จะเป็นการแทงไปด้านหน้า เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าเปลี่ยนไปเป็นปาอาวุธลับของชิโนบุไม่ได้หรอ เปลี่ยนไม่ได้นะครับผม gameplay ของการเล่น Master Class เนี่ยจึงเหมือนเราผสมผสานความรู้ความเข้าใจของการเล่นทุกคลาสมา เรารู้ว่า skill นี้ทำอะไรได้ ท่าไหนตีมอนหมู่ดี ท่าไหนตีมอนเดี่ยวดี เราสามารถกำหนดได้นี่ครับว่าเราอยากให้บิวเราเก่งแบบไหน ถ้าอย่างบิวของผมตอนนี้คือ ผมรวมไว้แต่ท่าที่ตีเป้าเดี่ยวแรงมากๆ เนี่ยครับ ผมหยิบมาทั้ง Mangle มี backstab มีปามีดอะไรแบบเนี้ย มีพุ่งปาดเนี่ย ทุกท่าทำ damage เป้าเดี่ยวดี แปลว่าบิวนี้ก็จะเหมาะกับการตีบอสอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่เก็บเลเวลก็อาจจะลำบากเพราะว่าไม่ได้มีท่าหมู่เท่าไหร่เลยอะไรแบบนี้นะฮะ ตรงนี้มันอยู่ที่ขั้นทุกขั้นแล้วครับว่าจะจัด skill แบบไหน ไม่มีถูกไม่มีผิดไปลองกันได้เองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยน build skill เนี่ย ขอแค่เราไม่ได้ติดอยู่ในสถานะต่อสู้ เนี่ย อย่างเช่นผมจะเปลี่ยน build skill ใช่ไหมผมก็แค่วิ่งฉีกออกมาครับ หาที่ปลอดภัยยืนนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งสักสิบวินะครับ จากนั้นกลับไปที่หน้าตรงนี้ครับ กดปุ่มเขียว แล้วก็จัดบิวได้ใหม่เลย อย่างเช่นว่าเฮ้ยผมอยากจะฟาร์มแบบนี้ ผมไม่ได้ต้องการแยกร่าง damage แรงๆ ผมก็เอาระเบิดควันไปลงนะครับ ผมอยากได้ท่าของ Rogue อย่างอื่นมาช่วยนะครับ อย่างเช่น ผมอยากได้ท่าของแอสนะฮะ ผมก็เอาดินระเบิดออกนะครับ แล้วใส่เป็น Dagger Slash แทน แล้วก็ย้ายระเบิดดินระเบิดไอ้ดินระเบิดมาไว้ตรงนี้จะได้มีท่าหมู่บ้างอ่ะแบบนี้นะครับ แล้ว Instant Accel น่าจะไม่ใช้นะครับ ผมใช้เป็นท่าสุสานทรายแบบนี้แทนชึบ แล้วก็ backstab ก็ย้ายไปเป็น อ่ะแบบนี้แหละกำลังโอเคนะฮะ อ่ะสมมติผม setup แบบนี้นะครับ passive บางอันนะครับอาจจะมีการจำกัดเงื่อนไขนะครับอย่างเช่น passive นี้มาจาก Rogue มันก็จะแบบจำกัดเงื่อนไขว่าเราต้องใส่ skill Rogue เกินสามท่านะถึงจะหยิบมาใช้ได้ตอนนี้ผมมี skill Rogue แค่ หนึ่งท่าสองท่ามันก็จะไม่สามารถใช้ passive ตรงนี้ได้แต่ก็ไม่เป็นไรผมเล็ง passive อื่นไว้แล้วแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นการปรับ build เนี่ยจะปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะผมลองใส่แบบนี้ดู อ่ะคราวนี้เราลองเอาบิวนี้ไปเก็บเวลมอนใน field ดูครับ นี่นะฮะผมปล่อย auto เลยครับแล้วดูครับว่าบอท auto ด้วย setup นี้เป็นไงบ้าง เนี่ยฮะมีระเบิดควันมีมุดดินมีพุ่งหามอนครับเนี่ย สบายสบายนะฮะ เนี่ยครับเห็นไหมมีระเบิดควันมีพุ่งโดด อะไรแบบนี้นะครับคือมันน่าจะทำให้เก็บเลเวลสบายขึ้นนะฮะ ทีนี้คำถามหลายๆคนก็ตามมาโอ้โหแบบนี้ก็ไม่มันก็ไม่สะดวกดิเพราะว่าเราต้องลงหลายคอนเทนต์ถูกไหมตีบอสบ้างตีมอนบ้างฟาร์มของบ้าง พี วี พี บ้างเราไม่มานั่งเสียเวลาสับ skill แบบนี้ตายหรอ เกมนี้มีระบบ preset ให้นะครับ นี่เลยปุ่มสีเขียวมุมขวาบนตรงนี้ก็คือระบบ preset ที่ว่านั่นเองนะครับเมื่อเราตั้ง skill อะไรแบบตามใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยาก save ตรงนี้เอาไว้นะครับว่าเฮ้ยเราอยากเรียกมันมาใช้บ่อยๆไม่ต้องเสียเวลาสับนะครับวิธีการ save ก็คือกดปุ่มเขียว เราเลือกเลยครับว่าจะ save ไว้เป็น preset ช่องไหนหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะมีให้สี่ช่องไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ อ่ะอย่างเช่นตอนนี้ผมอยาก save ชุดนี้ไว้ที่ preset ที่สองนะครับกดปุ่มตรงนี้จะเป็นการคัดลอก skill ไปแบบนี้นะครับและกดปุ่มนี้ก็คือเป็นการบันทึก preset จึ้งนี่นะครับ แล้วพอถึงเวลาอย่างเช่นผมอยากดึง skill ที่เซตเอาไว้ใน preset ที่หนึ่งมาใช้ให้กดปุ่มขวาสุดอันนี้จะเป็นการดึงข้อมูลมาใช้นะครับ อ่ะแล้วถ้าเกิดแบบอุ้ยผมจัดเองแต่ผมไม่มีไอเดียผมจัดไว้หลายแบบแต่ยังไม่ถูกใจสักทีผมไปลอกบิวมาจาก ในเว็บนะฮะแต่ว่าแบบเฮ้ยที่ผมจัดเองมันดูมั่วๆไปหมดเลยผมทำยังไงดีอยากลบทิ้งได้ไหมก็ได้ครับกดปุ่มซ้ายสุดตรงนี้จะเป็นการลบ preset ตรงนั้นทิ้ง แค่นี้เองนะฮะเข้าใจง่ายมากๆครับเรียงตามลำดับจากซ้ายไปขวาอีกรอบก็คือลบ บันทึกคัดลอกแล้วก็ดึงมาใช้นั่นเองนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะ ก็คือเปลี่ยน skill ได้ จัด skill เอง มี preset save เก็บเอาไว้เพื่อใช้ในหลาย content ได้ จัดเตรียมเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องจัด skill ในหน้านี้นะครับ เพื่อไปบันทึก เราสามารถจัด skill ในช่อง preset ได้เลยแบบนี้นะฮะ ก็คือเราเซตไว้ที่หน้านี้ได้เลยครับว่าแบบ preset สี่เนี่ยให้เซตไว้แบบนี้ เซตที่หน้าของ preset เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ผิดกติกานะจ๊ะ คร่าวๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับระบบ Master Class ก็จะมีแค่นี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปก็จะขอตัดจบคอนเทนต์นี้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะยังไม่มาพร้อมกับระบบ Master Class นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับก็คือถึงแม้ว่าเราจะเรียกว่า Master Class เนี่ย แต่ skill ที่เราหยิบมาใช้ความเก่งจะยังอิงตาม Talent ที่เราอัพไป นั่นแปลว่าต่อให้ทุกท่านรีบตะบันเก็บเลเวลแค่ไหนก็ตามเพื่อ Master หนึ่งคลาสแล้วรีบเล่น Master Class ทันทีเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าการผสม skill แล้วจะเก่งกว่าการเล่น skill คลาสเดียวเสมอไปนะครับ เราควรทยอยมาเล่น Master Class เนี่ยก็ต่อเมื่อคุณอัปเกรด Talent ของหลายๆคลาสจนถึงขั้นสูงสุดแล้ว แล้วเราเล็งเห็นว่าเฮ้ยคลาสนี้เนี่ยมันเก่งแค่ท่าสองท่าเอง เราหยิบมาอยากหยิบมาใช้แค่นี้ แล้วก็แบบหยิบของหลายๆคลาสมารวมกันเพื่อคัดเอาแต่ของดีๆ ที่พัฒนาเต็มที่แล้วนะครับ ต้องย้ำตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีเหมือนกันคือคนที่แบบคิดว่าผสม skill แล้วจะเก่งขึ้น แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับ ก็เตือนไว้แค่นี้ละกัน ก็ทดลองให้สนุกนะครับ ยังไงเกมนี้มันมีพื้นที่ให้ทดลองได้อยู่แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับทุกท่าน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า